โอ้มันเดินไม่ไหวเลยเฟแล้วเชิญนักร้องท่านต่อไปครับหมายเลขสามครับผม ไป มึงอ่ะมึงอ่ะ มึงอ่ะมา เหลือมึงคนเดียวแล้ว ตาตรงนี้มา เชิญตรงนี้
สวัสดีครับ
โอ้ย
เสียงไม่ค่อยเสียงแหบ
ฮะ
เสียงแหบ
เสียงไม่ดี
ครับผม
เดี๋ยวมีน้องนุชมีเอ่อแตงโมปั่นไปกินแตงโมปั่น
กินสองแก้วไม่หาย
อ้าวไปกินเอ่อมะนาวปั่นนะเลยเลยไปหน่อยร้านซ้ายมือหน้าเซเว่น
กินสามแก้วก็ไม่หาย
ไม่หายเดี๋ยวรอรอตอนเย็นกินสำล้อปั่นหน้าตรงนี้ สำล้อปั่นเดี๋ยวจะแจกสำล้อปั่นเลย
เท่าไหร่ พวกนี้เท่าไหร่นะ
ฮะ
เท่าไหร่กี่คะแนน
สิบสาม
สิบสามสิบสี่คะแนนอ้อนไม่ยกไม่ยากของคะแนนได้เลย
ใครตบมือให้ผมมีเรื่องอ่ะ มีปัญหาแน่ข้างหลังเวทีก็ได้ข้างห้องน้ำก็ได้ ถ้าใครกรี๊ดใครเลยสักนิด
ได้จากคุณพี่เสื้อขาวไปก่อนเจ็ดคะแนนครับผม
ว้าว
คุณพ่อพ่อ มาขอพยันผมมาตบมือไม่ได้นะ ผมเข็นลงน้ำนะ
ยุ่งกับพ่อเขายุ่งหาย
ใครใครตบมือมีปัญหาวันนี้จริงๆผมร้องเพลงมั่วๆแล้วกัน
เพลง มาในเพลงอะไร
หลวงพ่อคูณ
เมตตามหามงคล
ไอ้เงี้ยถ้าร้องจริงจังเนี่ยกลัวคะแนนกลัวท่มถั่วไอ้ ท่วมท้น
แล้วจะร้องแบบไหนร้องแบบไหน
กูร้องแบบว่าให้เขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เป็นอะไร
ร้องเป็นภาษาอังกฤษ
หลวงพ่อคูณเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
แม่แม่เขาจะได้ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ตบมือให้กู
จะได้ไม่มีคะแนน
ไม่มีเลยกู
ดนตรีมา
กูเชื่อว่าเขาฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้โห
แต่ถ้าใคร
หลวงพ่อคูณเป็นภาษาอังกฤษ
ตบมือมีเรื่องเลยวันนี้
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
มีปัญหาแน่นอน
เชิญครับนักร้องผู้ประกวดหมายเลขสาม
รีบร้องเลย
A B C D E F G H I J K L M N
เฮ้ย
O P Q R S T U V W
เออ
X Y Z
โอ้โห ขอรางวัลเออขอรางวัลขอคะแนนให้หมายเลขสามหน่อยครับผมตบมือหมายเลขสามนะครับ โอ้โห รับไปเลยทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งคะแนนครับผม
เอ้ยเฮ้ย
ใจชื้นใจชื้นหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้
หนึ่งคะแนน ขอบคุณมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันรู้กัน
อะไรอ่ะ
ร้องดีแม่งสิบสามอ่ะ
ถือว่าแม่แม่ตบมือเป็นหย่อมๆคะแนนสะสมตั้งแต่แรกนี้ก็ถือว่าโมฆะเพราะว่าเขายังไม่ได้ร้อง
เอ้า เรามียังไม่เนี่ย
ถือว่าร้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วยรับไปคะแนนเดียวพอ
คะแนนเดียว
อ่ะเชิญเชิญด้านหน้าเลย
คะแนนเดียวพอแล้วกูพอใจอ่ะ
เออ
ถือว่าโอเค
ยืนด้านหน้าเลยฮะเดี๋ยวรับไปหนึ่งคะแนนก้มก้มก้มนิดนึงเออรับคะแนนไปสักหนึ่งคะแนนครับ
นึกว่าได้เยอะโถ
หนึ่งคะแนนรับคะแนนครับผม
ทำไมล่ะ
คะแนนเดียวพอแล้ว
ไอ้ไอ้ช้าง
อะไรอ่ะ
เท่าไหร่กี่คะแนน
คะแนนเดียว
มึงเอาอะไรตีอ่ะ
ขันเนี่ย
กูขอสิบห้าคะแนนได้ไหม แต่เป็นเอาไม้ตีแทน
ไม่ได้ไม่ได้เอามามามา